โครงการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning เพื่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ ทำให้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้และได้เพิ่มทักษะด้านการเรียนรู้ของตนเองและสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคต จากการเก็บแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมโครงการร้อยละเก้าสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการ ปัญหาและอุปสรรคของโครงการคือ ระยะระยะการอบรมสั้น ทำให้การอบรมไม่มีความต่อเนื่อง จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ ผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ชั้นปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อย คน เข้าร่วม เก้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ด ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักศึกษาเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง นักศึกษาให้ความสำคัญกับทุกรูปแบบของการเรียนรู้ สาม นักศึกษามีพื้นฐานด้านทักษะสำหรับทุกคน ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยประเทืองปัญหา สอง ทำให้มองปัญหาต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง สาม ส่งผลให้บุคคลมีคุณภาพชีวิตที่ดี งบประมาณค่าใช้จ่าย รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท จำนวนที่เบิกจ่ายจริง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จำนวนที่คงเหลือ สองร้อยห้าสิบ บาท
ตัวชี้วัดความสำเร็จ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ จำนวนคนที่เข้าร่วมโครงการมีจำนวน หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ สาม เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คน จากทั้งหมด หนึ่งร้อย คน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ นักศึกษามีความคิดสร้างสรรค์ร้อยละเก้าสิบ ผลการดำเนินงาน นักศึกษารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ สาม ทำแบบทดสอบผ่านร้อยละเก้าสิบ เสนอแนะ หนึ่ง ควรเพิ่มกิจกรรม สอง ควรส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมอบรมต่อเนื่องทุกปี สาม การประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึง ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์เพศชาย จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ร้อยละ ห้าสิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์เพศหญิง สี่สิบหก คน ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถามมีดังนี้นะครับ ปัญหา อุปสรรค และแนวทางพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง รอการอนุมัตินาน สอง รายละเอียดของเนื้อหาไม่มากพอ สาม การนำเสนอเนื้อหามีความยากและซับซ้อน แนวทางพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป หนึ่ง เพิ่มระยะเวลาการดำเนินงาน สอง เพิ่มจุดประชาสัมพันธ์ และมีการประชาสัมพันธ์ยาวนานขึ้น
โครงการองค์การบริหารส่วนตำบลกะหลอให้ความรู้ประชาชน กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมการส่งเสริมการตลาดและการยกระดับแป้งขนมจีนสู่สินค้าโอท็อป กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมการส่งเสริมการฝึกและการประกอบอาชีพ กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการศึกษาแก่ผู้ใหญ่ กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมการป้องกันและการแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยเด็กและเยาวชน วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อเพิ่มรายได้แก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ฝ่ายบริหารจัดขึ้น ระยะเวลาและสถานที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินโครงการ ณ หอประชุม ตำบลกะหลอชั้นหนึ่ง ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ เชิงปริมาณ ประเมินจากใบลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม เชิงคุณภาพ การนำความรู้ที่ได้รับจากกิจกรรมไปประยุกต์ใช้และการทำแบบทดสอบ สรุปผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมโครงการมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนจาก สองร้อย คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ชาวบ้านตำบลกะหลอเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ คนจาก สองร้อย คน เชิงคุณภาพ ชาวบ้านตำบลกะหลอร้อยละ เก้าสิบ ได้รับความรู้จากการฝึกอบรม งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน การใช้จ่ายเงินในกิจกรรมทั้ง สี่ กิจกรรมรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ใช้ไป หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ชาวบ้านตำบลกะหลอเพศชายจำนวน เก้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวบ้านตำบลกะหลอเพศหญิงจำนวน เก้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอแนะ ควรจัดกิจกรรมให้ตรงวันหยุดเพื่อที่จะไม่กระทบต่อการทำงานของชาวบ้าน ปัญหาและอุปสรรค รายละเอียดของเนื้อหามีความซับซ้อน มีผู้เข้าร่วมโครงการไม่ถึงยอดที่ตั้งไว้ แนวทางพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป เพิ่มระยะเวลาการดำเนินการ จะทำการสันทนาการเพื่อให้กิจกรรมมีสีสันไม่น่าเบื่อ